สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกทิปนะครับในการคำนวณน้ำดื่มนะครับ บางคนก็จะถูกสอนมาว่านะครับ เวลาเรา จะเลือกน้ำดื่มนะครับนะ เรารู้แล้วว่าการรับประทานน้ำดื่มที่เป็นน้ำเปล่านะครับ ดีกว่าการรับประทานน้ำหวานตรงที่ว่าเราจะไม่อ้วนขึ้นนะครับเราทานเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมแต่ว่านะครับบางคนก็ยังสงสัยว่า เคยเรียนมาว่าให้ทานวันละ1ลิตรทานวันละ2ลิตรนะครับหรือทานวันละ3ลิตรก็ตามนะครับ บางคนก็สงสัยว่าแล้วจริงๆแล้วต้องทานเท่าไหร่นะครับ ก็มีหลักฐานทางวิชาการที่พอจะสรุปง่ายๆนะครับ เป็นตัวเลขกลมๆนะครับ ที่เราจะสามารถ บอกได้นะครับ ก็คือว่าเราเอาน้ำหนักตัวของเราอย่างเช่นผมน้ำหนัก 60 นะครับ คูณด้วยตัวเลขหนึ่งที่เป็นหลักฐานทางวิชาการคือ 43.5 ครับผม แล้วเราก็จะได้เป็น น้ำนะครับ เป็น ปริมาณเป็น cc ต่อวันนะครับ ซึ่งไม่ใช่ปริมาณที่เราต้องกินนะครับ แต่เป็นปริมาณอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยอย่างเช่น ผมน้ำหนัก 60 นะครับ คูณ 43.5 ก็ได้ปริมาณน้ำเปล่าที่ต้องทานต่อวันคือ 2,610 ซีซี อันนี้คือขั้นต่ำ แต่ถ้าเกิดผมทานกาแฟ 1 แก้วนะครับ เราก็สมควรจะทานน้ำไปอีก 1 แก้วเพื่อจะไปขับกาแฟออกด้วยนะครับเนาะเป็นต้นนะครับซึ่งเราอาจจะต้องทานมากกว่า 2,610 ซีซีสำหรับคนที่น้ำหนัก 60 กิโลเท่าผมนะครับผมดังนั้นง่ายๆทิปง่ายๆแค่นี้ครับจำเลขไว้ครับ 43.5 นะครับ เป็นตัวเลขที่เราใช้นะครับในการ คำนวณนะครับว่าในแต่ละวันเราควรรับประทานน้ำอย่างน้อยเท่าไหร่ หน้าเราถึงจะใสนะครับ หน้าเราถึงจะสุขภาพดีนะครับริ้วรอยถึงจะเกิดช้านะครับ แล้วก็เพียงพอนะครับ ต่อการที่ทำให้ ไตไม่ทำงานหนักในการ ขับของเสียนะครับ ดังนั้นทิปง่ายๆแค่นี้ในการรับประทานน้ำนะครับทุกคนสามารถจำเอาไปใช้ได้และสามารถแบ่งปันทุกคนได้นะครับ งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีดื่มน้ำเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ